สันสีสันดูบ้า
นี่ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เบบี้เกนนะคะ
พ่ออินอยู่หลังกล้องนะคะโอเควันนี้อยู่ที่สนามบินอีกแล้ว
ใช่ค่ะสนามบินดอนเมืองเรากำลังจะบิน
ไปไหนกันคะไปไหน
วันนี้เราจะบินไปภูเก็ตกันค่ะ
ไปภูเก็ตค่ะไปเที่ยวภูเก็ตกันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโรงแรมจะสวยแค่ไหนขอบินก่อน
ภูเก็ตทุก2 อาทิตย์เลย นะก่อนอื่นใช่ชุดสวยมาก
ฮะ โอ้
ชุดครอบครัวจาก
ชุดจากไหนฮะต้องขอขอบ
Little Mojo ค่ะต้องขอบคุณที่ส่งมาให้เรานะคะใส่กันเป็นแก๊งแบบนี้พ่ออินก็ใส่ด้วยนะ
อ๋อ สวยจริงๆนะ
นี่
นะคะ
คะ
เบบี้เกนก็ใส่นะ
เบบี้เกนก็ใส่ด้วยนะคะอ่ะหาซื้อกันได้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูโรงแรมกันสวยไหม บินก่อนนะเบบี้เกนห้ามร้องไห้นะ
ห้ามร้องไห้นะ
ห้ามร้องไห้นะ
ดูกระเป๋า สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะรถโรงแรมมารับเราแล้วค่ะ
นี่ค่ะวันนี้เราพักที่นี่ค่ะ Naithonburi Beach Resort นั่นเองนะคะจุดเด่นของที่นี่นะก็คือว่ามันไม่ห่างจากสนามบิน
จากสนามบินใช่ค่ะ
เดินทางแค่15นาทีจากสนามบินดังนั้นก็เหมาะกับครอบครัวที่ไม่ต้องแบบเฮ้ยนั่งเครื่องบินมาไกลแล้วยังอยากแบบต้องมานั่งรถอีกเป็นชั่วโมงอย่างนี้เนาะ
อยากจะรีบเข้าโรงแรมก็สามารถเลือกที่นี้ได้เลย
เนาะโอเคอ่ะไปขึ้นเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ป้อนเพื่อนๆ
ไม่แบ่งเลยฮะ
ป้อน
แบ่งอ่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ จะป้อนเพื่อนๆไม่ใช่ป้อนป๊าป๊า
มาม่าล่ะ
เบบี้เกนเขาให้ขนม
ไม่ได้เฮ้ยเอามาของมาม่า
ไม่ได้ อะไรของมาม่าอะไรเราเขาให้ฉัน ไม่ให้ไม่ให้อ่ะไม่ให้
ป้อนด้วย
นั่งมา ตดมาม่ายังไม่ทันหายเหม็นค่ะถึงซะแล้วอ่ะ
<laughs> ป๊าป๊านี่ช่างเปลี่ยนนะคะ
ถึงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ Naithonburi Beach Resort บอกที่นี่มัน60ไร่เลยนะครับประมาณ
จริงเหรอมีรถกอล์ฟให้มาม่าขับไหมคะ
ใหญ่มาก นี้เราอยู่ที่โรงแรมในทอนบุรีนะคะ
ในทอนบุรีบีชรีสอร์ทนะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเพิ่งเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งช่วงที่เรามาเนาะ นี่ล็อบบี้ของเขานะคะนี่เป็นแบบนี้ค่อนข้างสวยนะจริงๆแล้วนะ
ใช่ใช่สวยคือด้วยความมัน ตกแต่งไปด้วยไม้เนาะแอนรู้สึกว่ามันให้บรรยากาศแบบ
อะไร จะบอกว่าราคาเริ่มต้นที่นี่นะคะไม่แพงเลยนะคะ
สบายๆเท่าไหร่คะ
ก็แบบถ้ามาเที่ยวกับโครงการที่รัฐบาลและสนับสนุนนะเหลือคือละ900ก็มีนะ แต่ว่าถ้าราคาปกติก็เริ่มที่
900
1,500 กว่าบาท นะคะหรือว่าไม่เกิน
อืม
2,000 ถ้าห้องที่สูงขึ้นมาหน่อยก็
อ่า
2,000 3,000 4,000 อย่างเงี้ย
อ่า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 
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักนะนี่เบบี้เกนเผลอหลับไปเพิ่งตื่น
เราจะตื่นเต้นอะไรนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
ไม่เมื่อกี้มันมองแล้วมันก็จะร้องไห้
เอาเหรอจะ
มันอ
<laughs> จะ
ร้องไห้
ย่างเงี้ย
ร้องไห้อ่ะเพิ่งตื่นไงเนี่ย
ตื่นที่หมุนไปหมุนมา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องพักอีกที
ได้ค่ะ
เอาไลน์เป็นไลน์ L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 
น้ำพุอ่ะ
อ๋อเห็นนะพู
แล้วก็
เอาไม่เอาชอบไม่ชอบจะร้องหรือจะหัวเราะหรือจะร้องไห้
ไม่เพิ่งตื่นยังงงๆที่นี่ที่ไหนตอนนี้นะคะเราก็มานั่งในล็อบบี้เขาก็จะมี welcome drink นะมาม่าขาหยิบผิดมาม่าต้องกินดอกไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
งงเลย
ไม่ใช่
อะไร
จิบน้ำก่อนค่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ที่เราซื้อมาเองนะฮะถ้าเป็นโค้กนี่ไม่ใช่
เหมือนน้ำ
น้ำอะไร
น้ำองุ่น
น้ำองุ่น
นะ
น้ำองุ่นเลยเหรอคะอ๋อโอเคอากายไม่กินอ่ะ
กิน
กายกินน้ำเย็นเจี๊ยบเลยเบบี้เกนบอกทำไมไม่แบ่ง
กินไม่ได้น้ำหวาน
เบบี้เกนมองดูดิ มอง <laughs> อุ้ยมองเอาจริงอ่ะดูดิ มองจิกตาทำไมไม่แบ่งฉัน <laughs> เอายิ้ม ตอนนี้นะคะ
ห้องมานี่เย็นมาก
เราถึงห้องพักของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นห้องเขาเรียกเป็นห้องสวีทเลยนะคะ
ห้องสวีทค่ะ
อ๋อห้องน้ำก่อนนะคะ
เข้ามานะคะห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะแล้ว
อุ้ยอ่าง
ไหนคะ
ก็
นี่
แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีอ่างแช่ตัว นะคะแล้วก็มี
อ่างล้างมือ
อ่างล้างมือนะคะอ่ะมาตรงนี้หน่อยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยห้องสวีทเนี่ยเขาก็จะเป็น2ห้องนอนที่ต่อเนื่องกัน
อันนี้เป็นห้องแรกก่อนนะ
ใช่ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นเตียง
ห้องของเด็กๆ
3.5 ฟุตทั้งหมด2เตียงแยกกันดีค่ะเตียงใจไม่ตบตีกัน
นะคะแล้วก็มีคล้ายๆเป็นโซฟาเบดนะให้น้องเล่นนั่งเล่นได้มุมตรงนี้นะคะจะเป็น
ใช่ สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเนาะซึ่ง้สระใหญ่มากอันนี้เนี่ยเป็นสระแรกของเขานะ
โอ
ใช่
อีกสระหนึ่งอลังการกว่านี้อีก
แล้วก็สวยกว่านี้ด้วยเมื่อกี้แม่แอนเห็นแวบๆแล้วเดี๋ยวไว้พาไปดูอีกทีนึง
เออ เดี๋ ยวให้ดูนิดนึงว่าสระมันใหญ่ขนาดไหนนี่สระมันใหญ่มาก คืออันนี้เป็นสระแรกเฉยๆนะต้องบอกว่า มันก็ใหญ่มากแล้วเนี่ย
ใหญ่มากจริง
นะ แต่ตรงนู้นสนุกกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะอ่ะ แต่เราไม่ได้มีห้องเดียวนะคะน้องเกดน้องกายไปพาต่อไปค่ะ
เรามีเป็น connecting room
ตรงนี้ก็จะเป็นฉากแบบเปิดปิดได้นะระหว่างห้องนอนนะ
อุ้ย
ตรงนี้มีส่วนกลางด้วยนี่จะมีเข้ามาเป็นโต๊ะทานอาหารนะมีแผ่นที่เล็กๆมีตู้เย็นนะคะ
อันนี้เป็น แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยเปิดกดน้ำได้ มาชอบความตกแต่ง
แล้วก็ตรงนี้ก็มีโซฟานะมีโต๊ะทำงานนะคะ
ระเบียงก็วิวเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะ
วิวเดียวกันเนาะ แล้วก็
ห้องใหญ่เบอร์
เดี๋ยวเรามาดูอันนี้จะเป็นเชื่อมต่อไปอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุต
ค่ะก็เป็นห้องคุณพ่อคุณแม่อันนี้
ใช่แล้ว
ก็จะมีโต๊ะนะคะแต่งหน้าเนาะ นะคะแล้วก็เหมือนกันอันนี้ห้องน้ำก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะคะแค่อยู่อีกด้านหนึ่งนี่ ให้ดู ตอนนี้เราก็ขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นต่อนะคะโอ้โหนอนเล่นนอนเล่นอ่ะ
เบบี้เกนก็บอกว่าเบบี้เกนก็อยากนอนลงไปคว่ำนานแล้วเบื่อแล้วอยู่บนตัวป๊าป๊ามาม้า
<laughs> เบื่อแล้ว ดู ห้องนี้นะคะจริงๆก็ราคาไม่แพงนะคะที่มีส่วนกลางตรงนี้ด้วยเขาจะเรียกว่าเป็น
ใช่
junior suite ใช่ไหมเขาจะไป
หมายถึงห้องนี้กับห้องส่วนกลาง
ตรงกลางเนาะ
นะคะเป็นห้อง Junior Suite Pool View ราคาอยู่ที่ตอนนี้นะคะ 3,490 ซึ่งคาดเดานะว่าราคาแต่ละช่วงคงไม่เหมือนกันก็
3490นะคะรวมหลาย เนาะ
ก่อนจะมาหรือจะมาก็เช็คอีกที
เช็คอีกทีหนึ่งเนาะนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเปิดอีกห้องหนึ่งตรงนู้นนะก็ราคาอีกประมาณ2,000 หน่อยๆอุ้ยนอนเล่นกันมันเลย แอ
มีเดือ
ชอบใจ <laughs> เนี่ย รีสอร์ทเขาค่อนข้างร่มรื่นนะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินสำรวจ รีสอร์ทของเรากัน มันค่อนข้างใหญ่ทีเดียวที่เนี่ยบอกเลยอะ
ถูกต้อง
ใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูโซนในส่วนของสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่น นะแล้วก็ไปห้องเล่นเกมด้วยที่เนี่ย มีห้องแบบเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างงี้ด้วยนะอ่ะนี่ตรงไปทางนี้ก่อนไปเนี่ยไปดูสระว่ายน้ำมันก่อน
นี่ให้ดูตรงนี้
อันนี้เป็นคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไอ้นี้ให้ดูนะอ่ะมา ดูดิสนามเขากว้างขนาดนี้เตะฟุตบอลกันได้เลยทีเดียว อ่ะ
คือต้นหญ้าแบบ
มาม้าก้มลงไปเขาจะเตะฟุตบอลกันแล้ว ฮะ เอาเข็นกลมๆเหมือนกัน นึกว่าใช่ฮะ <laughs> สนามเด็กเล่นเล็กๆเนาะ เนี่ยมีทรายด้วยนะคะสามารถเล่นทรายนี่ มีเน็ตแบตอ่ะเห็นไหมเห็นป่ะ
อ๋อ
ตีกันแบบขำๆเนาะแล้วก็
อ่าฮะ เป็นทรายให้เด็กลงไปเล่นได้
มีทรายลงไปเล่นนะ
น้ำ
นี่มีแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยปิงปองเหรอหรืออะไรอ่ะ หรือปลาไปปลามา beach ball นี่มีฟลาเมงโก้นะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า
อันนี้เอาไว้ปลา
มามาระวังหัก <laughs> ระวังหักค่ะ
ไม่ได้ลงน้ำหนัก
<laughs> เบบี้เกนเบบี้เกน สนุกสนานไหม
ปลาเขาให้เอาตรงนี้ไปลงเล่นน้ำตรงนู้นได้
สนุกเหรอ
นี่แล้วก็ สระที่นี่นะคะเป็นหาดทรายจำลองอ่ะ
เป็นทรายจริงด้วยใช่ไหมพื้น
ทรายจริงใช่ เนี่ยเห็นป่ะทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้เป็นทรายไปดูตรงนู้นเนี่ยจะมีที่นั่งแล้วก็เป็นหาดทราย
คืออารมณ์เนี้ยให้อารมณ์เหมือนเราลงไปว่ายน้ำในทะเลอ่ะ
ใช่ถูกต้องนี่เลยนี่เลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เป็นหาดทรายหมดเลยนะแล้วเราก็สามารถลงไปเล่นทั้งทรายทั้งน้ำได้
ถ้ามีคลื่นนี่เหมือนมากเลยนะ
เดี๋ยวมาม้ากระโดดทีเดียวน้ำก็เป็นสึนามิแล้วค่ะ
ไม่ใช่
เบบี้เกนได้เล่นทรายด้วยนะวันนี้นะนี้นะเป็นหาดทรายนะคะก็สามารถนั่งพักผ่อน
เนี่ยตรง ยอด ของเรา
ไม่ใช่สองเราแล้วนี่มากันห้าแล้วเนี่ย นะสระมันใหญ่มากเลยนะฝั่งเนี้ย โอ้โห ดูดิไปเดินตรงนี้ ว่ายเป็นแบบวงกลมเลยอะฮะ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆอะใหญ่มาก โอ้ เดี๋ยวเรามาว่ายตรงนี้ดีไหม ฮะ
แน่นอนเลย
แน่นอนโอ้ยว่ายน้ำอย่างนั้นเหรอ ไหนไหนว่ายให้ดูใหม่ดิ โอ้ว่ายซะสวยเลยนะว่ายท่าอะไร <laughs> เอ้ยอย่าลงไปลูกอย่าลงไปเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะมาว่ายน้ำให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาไปห้องอื่นๆตรงนี้นะคะเราเดินมาอีกพอสมควรเลยนะคะรีสอร์ทใหญ่มาก
รีสอร์ทที่นี่มี400 กว่าห้อง
โอ้โหแบบใหญ่ไม่มันไม่ใหญ่มันใหญ่ไม่ธรรมดาด้วยอ่ะตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องฟิตเนส
ห้องฟิตเนสเผื่อใครอยากจะออกกำลังกายนี่มีลูกบอลนะคะมีโอ้โหแบบครบครันอ่ะใหญ่โตมโหฬารฮะ <laughs> ครบมากเลยแล้วรีสอร์ทที่มันใหญ่ขนาดนี้นะคะเขาก็เลยมีจักรยานค่ะ
ให้ยืมฟรีเลยค่ะแล้วก็
ให้ยืมฟรีเนี่ยไม่ได้ล็อกล้ออะไรไว้นะคะ
สามารถปั่นออกไปชายหาดข้างหน้าได้นะ
นะนี่มีตั้งแต่เด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
คือจักรยานเขาหวานแหววมากเลยอะแบบสีเนี่ย
นี่ หวานแหววอันนี้เป็นของเด็กเบบีไง
ไอ้สี่ล้อค่ะสี่ล้อ
เนี่ย สี่ล้อนะคะ นี่โอ้โหกายจะโชว์ค่ะ ไหนกายโชว์ได้ไหม <laughs> โอ้โหกายไปแล้วโอ้โหดูดิ มันก็ดีนะเพราะว่ามันไกลอ่ะคือ <laughs> เดี๋ยวเราปัดกลับห้องกันคันหนึ่ง
ห้องเกมแต่ห้องเกมที่นี่นะคะเปิดเรียกว่าทั้งวันเลยเนาะตั้งแต่9 โมงถึง 4 ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่มนะฮะอย่ามาตอนเที่ยงคืนก็ใช้ได้ <laughs> นี่เข้ามานะฮะ มีเป็นโต๊ะ
มีโต๊ะพูลค่ะ
พูนะฮะนี่
เปิดแอร์เย็นฉ่ำ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะฮะมีโต๊ะพูลมีโต๊ะเขาเรียกโกบอลเนาะแต่ว่าสิ่งที่ดึงดูดเด็กๆไปนะฮะน่าจะเป็นตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะพามาให้ดู
ค่ะ หยอดเหรียญบ้างคะป๊าป๊า
ไม่ต้องแขกเล่นฟรี แขกเล่นฟรีทุกคนนี่ดูกายเล่นปกติอย่างนี้นะถ้าเสียตังค์อ่ะเราก็อยากเล่นเนาะ
นี่เมื่อก่อนเราชอบเล่นในเกม
เล่นมากเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมันเล่นฟรีก็เลยยิ่งสนุกนะนี่ โอ้โหกติกาก็ง่ายๆอ่ะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีดแล้วดีด เอาโอ้โหสูสีเอาเจเจ ทำไมไม่แพ้ตลอดเลยเอา กดต่อไปโอ้ ห้องสมุดค่ะไลบรารีนะคะ
ค่ะในนี้นะก็จะมีทั้งของกิน
<laughs> ของกินเขาไม่ขายแพงนะฮะ
ใช่ค่ะก็ราคาแบบ 20 บาท15 บาทคือบวกนิดหน่อย
นี่เขาขายแบบราคาแบบ มันก็ประมาณ นิดนึงนะฮะ
นะคะค่าไฟ
เนาะเรามาทำอะไรกัน
เล่นเกมบอร์ดเกี่
น มีบอร์ดเกมด้วยที่นี่มีบอร์ดเกมเหรอมีเกมต่อรถไฟด้วยเนี่ยนะแล้วก็มีอะไรเนี่ยโอ้แบบเยอะเลยอ่ะนี่จังก้าของเขานะคะนี่เจนก้าเนี่ยมีเป็นตาช่างเลยนะคะเนี่ยอ๋อโอเคเกต
ม เกม
<laughs>
ตกใจหมดเลย
เกตตกใจ อ่ะ
ดูด้านล่างใช่ไหม
ดูสิมีอะไรให้เล่นเต็มเลยนอกจากเกมของเด็กโตแล้วนะคะ
ป๊าดูด้านนี้
ก็ยังมี ของเด็กเล็กๆ อย่างอันเนี้ยก็คือสอนเรื่องรูปทรงเนาะเนี่ยสามเหลี่ยมนะวงรี
ใช่ เบบี้เกม
มีเป็นหมากรุกก็มีหมากคอสก็มีนี่ของเบบี้เกนทำอะไรฮะ
ค่อยๆไปก็จะขึ้น
อ๋ออันนี้เบบี้กายก็เริ่มเข้ามาแล้วนะเบบี้กายยึดแล้ว
แย่งของเล่นเฉยเลย
เบบี้กาย
ยังเล่นอะไรไม่เป็น
ยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้อะก็
แต่ว่าชอบสีสัน
สี
หยิบออกมานี่ไม่รู้ทำไงไม่รู้ทำไงนะเคาะโบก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 มันตกแล้วทำหน้าใส่ซื่ออีก
สันดูบ้าบ้า สนุกหนูอะเนาะ ใส่ซื้อไม่ได้ทำไงใครทำไม่มีอันนี้ใครทำคุณเบบี้เกน
Baby
ไม่มี ไม่มี
no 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 no
no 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 ที่นี่นะคะมี maid ด้วยนี่มี maid คอย entertain ด้วย <laughs> มาคอยเล่นกับแขกด้วย กายปอกเก้ายัง ฮะกายเอา <laughs> ขี่จักรยานนี่เอากายขี่จักรยานหรือเข็นจักรยานเนี่ยนะฮะทางมันเล็กนะต้องใช้ skill นิดนึง อ่ะกลับมาได้แล้วลูกกลับมาได้แล้ว โอ้ไปถึงนู่นเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะปั่นจักรยานอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า ได้เวลาไปว่ายน้ำแล้วดีกว่าไหมดีไหมดีไหมเกส
นี่ค่ะ
เอาจักรยานจอดกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรา จะไปว่ายน้ำกันนะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนละกันใครอยากมาแบบนี้นะก็มาได้ที่
Naithonburi Beach and บีชรีสอร์ทค่ะ
ไม่บินรีสอร์ทค่ะนะ
ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ห่างสนามบินแค่15 นาทีเป็นไงชอบไหม
นา
นี่สนุกมากค่ะป๊ากิจกรรมทำมีให้ทำเพียบ
สนุกมากเลยชอบ อ่ะติดตามคลิปหน้าว่ายน้ำกันนะสระว่ายน้ำใหญ่บึ้มมาวันนี้ bye bye ก่อนค่ะ bye bye กายไปไหน bye bye สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
บ๊ายบาย
ะ